เอาเบิ่งหอยทงครับ จัด พอคุ้มฟูง อายุได้หลายปานใดล่ะตัวนี้ คิดว่า
สิบ่
5 ปีได้บ่
4 ปีกว่า
4 ปีกว่า สูงน่าจะ160อยู่มั้งพี่น้อง150กว่าเกือบ160ประมาณนี้แหละ หัวโล้นครับพี่น้อง
เคยมา
ระวังระวังนะเขาจะใครดื้อเลย
มันอยากไอ้หยอกคนบ่
เคยมา
หยอกแห้งวะ
ครับ
40,000 กว่าบ่
เอาไปเขาจะเอาไปสมเลยนะ
ไปหยอกมันให้เบิ่งเนี่ย <laughs> มันหาดังออกโทรทัศน์นี่
ช่วงนี้
เปิดเท่าไหร่ห้อยทง
เปิดได้46ครับ
46ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับต่อได้อยู่46
ห้อยคนว่ามันอยากดื้อครับพี่น้องเอาไปเขา
มันนั่นบ่เคยมาเนาะเฮาก็บ่ฮู้ทันฮู้ใจเนาะ
ครับ เขาขุนเขาหยังก็ได้ครับพี่น้องโครงสร้าง สูงไงขุนแก่ๆ40เท่าไหร่เกาะ
46ครับ
46ต่อได้
ต่อได้
มีอีกบ่
ยังตัวหนึ่งครับยังตัวแม่จอย
เอาเบิ่ง
แม่แยกลูก
แยกลูกเนาะ หลายปานใดแม่นี่
เจ้ากับ500
นี่พี่น้อง20กับ500แม่เท่าๆครับ สูงก็สิประมาณ140กว่าครับตัวนี้พี่น้อง ท้องว่างบ่หรือยังไงตัวนี้
ท้องว่างแล้วครับ
มันทับมาสมพี่น้องเอาไปสมเอา
ครับผม
เปิดอยู่20 500
ครับผม
คุยได้บ่ตัวนี้
คุยได้คือกันครับ
ยังได้อยู่เนาะ
ครับ
เอามี2ตัวเบอร์โทรละ
092
092
860
860
9601ครับ
ห้อยธงชัยวานอนเนาะเอาขอบใจหลายละครับผม
ครับ
น้องโอปอบ่มาบ่
โอ้ฝนตกเพิ่นบ่มาครับ
ครับ FC เพิ่นถามหาอยู่
ฝนเอา
ก็แจ้งครับส่งข่าว FC น้องโอปอครับ ฝนตก ยังซ่อนอยู่ในผ้าห่มพุ่นละตอนนี้ <laughs> มาแต่อ้ายเพิ่นครับพี่น้อง เอาฝากไว้ครับพี่น้อง เอาผู้ใด มักสายดำพี่น้อง โคมลูกตัวแม่
แม่ก็ท้องแม่ท้อง5 เดือน
แม่กับมัน
ม่าน5 เดือนแล้ว
5 เดือน
แม่น
ทำหยังมาครับ
ทับโตนี่ละสมโต
โอ้สมโต5 เดือน ลูกที่สองค่าทองสูงประมาณ130กว่าครับพี่น้อง สายดำสายดำพี่น้อง นี่ลูกตัวแม่
เขาเรียนที่หาแล้วแม่มัน
แม่ท้อง 5 เดือนเขาประกันท้องให้บ่ไม่
กันตัวนี้ประกัน
ประกันเนาะ
ครับประกันท้อง
ซื้อ2ได้3เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิด37,000
37
37
ต่อได้เนาะ
ต่อได้
ครับผมแล้วก็มีอีกบ่ครับของเขา
แม่นั่งแม่ลูกอันนี้แม่แยกลูก
แม่แยกลูกเนาะ
แต่ว่าผสมแล้วสมได้พันรอบแล้ว
สมพานรอบสมหยังมาครับตัวนี้
สมพ่อขึ้นกัน
สมโต ครับนี่พี่น้อง สูงก็สิประมาณ135เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่ะน้อยๆนี่มาแต่ใส่บาทนี่ เฮ้อ หลงแมวบ่นี่ ออกละ
พุ่นเนี่ยเบื่อเบื่ออยู่พุ่น มันปล่อยบ่ได้งวดนี้มันแล่น
โอ้ยหลงแม่ละบักละพูดน่ะแม่หวนหาลูกอยู่พี่น้องทั้งคุณ
มากินนมตัวนี้เตี้ย ใหญ่ไปไหนมันก็ส้นแดนเนี่ย ส้นก็ยังนี่
หนาตึ๊บครับน้อยๆนี่ <laughs> โอ้ยเป็นตะหยอกแต่พี่น้องผู้น้อยนี่
แต่ว่ามันจะสู้เขาว่างั้น
<laughs>
ตัวใหญ่มันส้นเฉยไหม
ครับ ไอ้ ลูกที่สองเนาะในท้อง
งานลูกที่สอง
จักเดือนก็ครับสมมา
หัวแต่ผ่านรอบ
ผ่านรอบเนาะ
ท่าน ถึงเดือนอยู่
ครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งงัวเพิ่นอยู่เปิดเท่าไหร่ครับ
ห้องไป 27ตัวนี้
27เนาะ
ครับ
มันตรวจท้องบ่ทันได้ครับพี่น้องไปรุ่นเอา27
ก็สมพันรอบแล้วล่ะ
ครับ สีดีครับเนื้อตัวเกลี้ยงเก่าแม่ แยกลูกตัวนี้เอาเบอร์โทรนะครับผม
081
081
055
055
9630
9630ห้อยไม้
ท่อนไม้ทับบันดุง
บ้านลุงเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม ฝากไว้พี่น้องผู้ใดมักสายดำครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องทั้งคุณ
ว่าใหญ่ทงบ่มาจะได้ฝนตก
ครับ ซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง ได้หยังมาบ่สองเบา
ได้อยู่ครับนี่ครับว่าแม่ลูกน้อย
ผมลูกตัวแม่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดเศร้ากลัวครับ
สาวเท่าไหร่
26,500
26,500 ลูกตัวเมีย
ครับแม่ลูก ลูกตัวเมีย
ลูกที่ไหนล่ะ
ลูกสองครับ
ลูกสอง แม่นี่สูงประมาณ138ครับพี่น้องเกือบ140อยู่ เครื่องอมทั้งแม่ทั้งลูกลูกก็สิประมาณ4 เดือน
ครับแม่น4 เดือนกว่า
ครับแม่เป็นยังไงครับสมไป
ยังครับหัวท้องว่างครับแม่ครับ
ท้องว่างเปิด
ว่างรถ
26
500ครับ
26,500
ต่อรองหน่อยครับ
คุยกันได้อีกอยู่เนาะ
ครับยังคุยกันอีก
มีอีกวะ
นี่ครับก็เมียนี่
แล้วก็
ผสมแล้วขาดหนึ่งรอบครับ
แม่สาวแม่นางเนาะสมแล้ว
แม่สาว
แม่นางแม่สาวทองแรก สมหยังมาล่ะตัวนี้
ผสมตัวมาครับ
สมตัว
ครับ
ได้โดนไปได้ก่อน
ได้ผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านรอบเนาะเอาได้รุ่นครับพี่น้อง
ผ่านรอบหนึ่ง
สูงดีอยู่สีกาแดงใช้ได้แต่ว่าคอนี่ติดด่างจักหน่อยสูงก็สิประมาณ140ครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
เปิดไว้23,500ครับ
23,500ครับ
ราคาเบา
โครงสร้างนี่ถือว่าใช้ได้เด้อพี่น้อง
ๆอาลาครับ
ครับสูงยาว
ไงทั้งเงา
แต่ว่าเรื่องท้องไปรุ่นเอาเพราะว่าตรวจบ่ทันได้ครับผม
ลูก แม่สาวครับ
ครับ
23,500ครับ
3,500แล้วก็โคมนั่น
ผมมี26,500ครับแม่ลูกตัวเมีย
ต่อได้ทั้งสอง
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรละ
065
065
347
347
8360
ห้อย
มั่มครับ
ทั้ง
อยู่บางหว่าครับ
วังว่าพานอนเนาะ
ครับผมครับผม
ขอบใจหลายละครับผมฝาก สองชุดไว้ครับของห้อยทั้ง วังหว่าครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง ทักทายพี่น้องทั้ง YouTube แล้วก็ทักทายพี่น้องทั้ง Facebook พี่น้องบ่ว่าสิเป็น Facebook ส่วนตัวผม Facebook เชษสบายใจฟาร์มครับพี่น้องแล้วก็เพจ สบายใจฟาร์ม มานไปมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้ วันอาทิตย์ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาอยู่ สนาม บ.นางัวครับพี่น้องตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เปิดทำการครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่6ครับสิงหาคม2566ครับผม มาครับบรรยากาศฟ้าฝนคือเก่าละพี่น้อง ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อผมครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มพี่น้อง ไปครับ พาพี่พาน้องไปลุยครับผม อ่ะ ลูกตัวผู้
ครับผม
เท่าไหร่แล้วครับเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้27ครับ 27,000
27แม่ลูกคมบางใหญ่นี่นะ
ครับผมครับ
ห่วยพี่น้อง ราคาพอ เข้าหูเถอะล่ะ แต่ว่าแม่เป็นแผลเป็นลำปีเนาะ
แล้วปีเศร้าแล้วครับ
ครับ ไอ้ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกครับผม
แม่นี่สูงประมาณ140กว่าเด้อพี่น้องนี่ ครับ เครื่องอม ลูกตัวผู้สิประมาณ3 เดือนมั้ง 3-4 เดือนประมาณนี้ล่ะ27ว่าติ
ครับผมครับ
คุยกันได้ปะ
ได้จะหน่อย
มองนี่ ได้อีกอยู่เนาะ
ลดได้น้อยหนึ่ง
ครับ อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
087
087
218
218
6052ครับ
ห้อย
หอยล้านมานอนครับ
ครับผมนี่มีคมเดียวบ่มื้อนี้
ครับเอามาสองคมคมนี่ราคาแล้วครับ
โอ้หมานแล้วได้หลายปานใดล่ะคมนั่น
ตก41,700ครับคม
41,700เนาะอ๋อคมใหญ่ครับทั้งนั้นหมานแล้วมื้อนี้
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับผมครับฝาก ผมลูกตัวผู้ด้วยพี่น้อง27ยังคุยกันได้อยู่จักหน่อยพี่น้อง แม่เป็นแผลเป็นปีสกิน แต่ปุละปี64ครับนี่ ฮะของเจ้าบ่ โอ้ยผมละนำเบิ่งอัน ลูกคนอยู่ ว่ามันนั่นงัวผู้ใด เปิดเท่าไหร่หมอนำ
เปิด36,500ครับ
36,500โคมลูกตัวผู้ครับ ผู้น้อยได้2 เดือนได้บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเดือนกว่าเนาะ
ตัวดีดีงาม
ครับ แม่นี่สูงอยู่ ประมาณ130กว่าครับพี่น้อง
130บวก
130บวก135ประมาณนี้แหละพี่น้อง บวกลบเครื่องดำเนาะ
แม่นเครื่องดับ
เปิดเท่าไหร่ก็หมอนำ
36,500
36,500ครับนี่พี่น้อง รูปคอ ให้เพิ่น
โอ้บ่ต้องห่วงลูกหลอดครับเลยเนาะงาม
ครับ
เลย
สีก็เข้มดีอยู่พี่น้อง
ครับ 36,500ครับ
36,500ต่อได้บ่
ก็ ท่านบ่ส่งไก่ก็ได้อยู่ครับ
ครับผม อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
096
096
365
365
0317
0317
ของง่วงหมอนามครับ
ครับผมคุณละคำเนาะครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ครับ
เล่ชาโลเล่ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกที่ไหนเพิ่นละห้อยตัวนี้
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สองเนาะ หนาตึ๊บครับลูก ตัวผู้เพิ่นนี่แม่ก็สูงประมาณ140กว่าครับ เปิดเท่าไหร่ห้อยชุดนี้
สองครับ
42คุยได้เนาะครับเนาะต่อได้
คุยได้คุยได้
นะเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นกันนะพี่น้องนี่แม่ทับสมไปครับ ท้องว่าง นี่ ยาวอาลาดครับ สูงดีอยู่พี่น้อง140กว่า เอาเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นกันนะพี่น้อง หางก็ยาวดีอยู่พี่น้อง เปิดอยู่40เท่าไหร่ก็ล่ะ42อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
081
081
747
747
8914 14
8914ห้อยซิดเนาะ
คอยสิ
ครับผม
ก้มอยู่น้ำแน่
อันนี้ก็แม่นเนาะเอาผมก็ลืมถามเพิ่นพี่น้องมันมีสองโคมทั้งนี้ลูกตัวผู้คือกันครับผม
แม่ ครับลูกแรก
หัวไทยเฮาอันนี้
ไป
ลูกแรกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
3,500ครับ
23,500เอา ถือลงมาครับพี่น้องผู้ใดงบบ่หลาย20กว่าลูกตัวผู้ ลูกแรกสูงประมาณเมตรกว่าลูกตัวผู้ประมาณเมตร 10แม่นี่สูงประมาณ130บวกครับ แม่ก็คือสีทองว่างอยู่เนาะ ครับผมเครื่องดำครับแม่โอ้โห23มาตีนี่
3,500
23,500เนาะ อ่ะอีกจักบาทนะห้อยเบอร์โทร
081
081
747
747
8914
8914ห้อยซิดนะครับเนาะฟังโคนเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมฝาก สองโคมครับของห้อยซิดเพิ่น มักเล่หรือมักไทยก็มาจัดไปพี่น้อง เอา โคมลูกตัวแม่ครับพี่น้อง งัวงามกันมาเจอสนามจังซี่กันเป็นจังไดล่ะพี่น้อง
วันนี้มัน ลูกตัวแม่ลูกบักกาเลส68
โอ้ลูก
มีใบมีหลอดให้
เคฟ68มีใบมีหลอดอายุได้ยักเดือนละพอทิ้นตัวนี้
ก็ประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วล่ะงัวซ้ำ
2-3 เดือน โอ้ยดีดกี่ตมบับมาทั้งผุนพี่น้อง หนาตึ๊บครับลูกตัวแม่ตัวนี้
นี่ใบแม่ใบเสื่องแม่ตุนเครื่องติดแล้วผ่านแล้ว
นี่พี่น้อง โอ้ ครับ
ใบแม่เสื่องแม่ดิ
แม่ก็สมแล้ว
สมแล้ว
ใส่เจ้าบิ๊ก116ครับของสมานพาณิชย์
อันนี้ใบเกิดนี่กาเลสนี่68นี่
เดี๋ยวเบิ่งมือผสมของแม่เพิ่นเอาพี่ทั้งใต้ลงลงก่อนทิน
ใบเกิดเพิ่น ที่พ่อพันแล้วล่ะวันที่7แล้วมันได้พันแล้ววันที่1
วันที่ 1เดือน 7ปี66
เดือน 7พันแล้วละมันได้เดือนแล้ว
วันที่ 1 เดือน7เดือน7ก็ มันเดือนนี้เดือน 8เนาะ
นี่มันเดือน
แม่นบ่
เดือน8แล้วเดือนสิงหาก็สิเดือน8ก็สิงหา
ครับ
อันนี้มันเดือน7วันที่ 1มันได้เดือนเศษๆแล้วเดือนเนี่ย
พฤษภากรกฎาสิงหาครับ ประมาณเดือนปลาย
มันผ่านรอบแล้ว
อ๋อได้รุ่นครับพี่น้อง
เนี่ยใบเกิดลูกตัวนี้มัน
นี่ลูกกาเลตเคฟ68
น่าจะเดือนมึงดูอะไรมึงดูนี่เดือนมึงจอย
กำหนดคลอด 25เดือน4ปี66คลอดเดือนเมษาบางหัน
13 เดือน7 เออ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
มันปานนั่นอยู่บ่
สิงหาก็ประมาณ3เดือน
เนาะ
ครับ
นี่มันก็ที่ว่าน่ะสมโตมันสมไว้ไง
ครับ
อันนี้มันสิไม่ใบเกิดใบหลอดนะไม่ใบ
เปิดเท่าไหร่พอดิน
เกิดไปอัน52นะ
52เนาะ ผมลูกตัวแม่ลูกกะเลตเคฟ68ลูก ข้างในนั่นลูกเจ้าบิ๊ก116ครับพี่น้อง ยาวครับ ลำตัวแม่เพิ่นนี่ สูงก็สิประมาณ น่าจะ140อยู่พี่น้องบวกลบเด้อพี่น้อง เครื่องดำ40เท่าไหร่ก็แล้วพ่อ ฮะ
52,000 มงสี่
52คุยได้ต่อได้
ต่อได้ยังไง
อ่ะเบอร์โทรครับผม
082
082
837
837
4195
4195พ่อทินงัวงาม
หัวทินหัว
สว่างแดนดินครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผม
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยามใดเนาะสิพัดสิพาย ฟ้าฝนนี่ ยางแห้งกับบ่ได้พี่น้องจะดีดใส่ตาเจ้าของ ดีดใส่งอนต่อขี้ตม อ้าวลูกยังล่ะพี่น้องมาแดงแต่ตัวนี้ไหม ลูกตัวผู้ผมนี่ ลูกหยังล่ะอันแดงยังเครื่องอยู่นี่
ลูกพริกแดงครับผม
ลูกพริกแดง
ครับผม
โอ้แดงอีหลีเด้อพี่น้องเด้อแดงเข้มเข้มแดง ขมาก ใส่เมาไว้ โก้ว่ามันงัวงามฟาร์มใหญ่เพิ่นพี่น้องนี่ ไข่กระดำเด้อพี่น้องนี่น้อยๆนี่เอาไปไว้คุ้มฝูงสังเกตสัตว์ ได้ยักเดือนเนาะหนุ่มน้อยนี่
มัน4 เดือนครับ
4 เดือน ลูกตัวผู้
แม่เพิ่นว่าอันมันอยู่ในคอกเหมือนกันบอกเถิกอยู่ในคอกอาจจะสมแล้ว
จุ
หาเจ้าของเพิ่นครับนี่
กะ ครับกะจังไปรุ่นเราเนาะ
ครับจังเป็นรุ่นดอกตัวนี้
ครับ สูงเท่าไหร่ล่ะแม่เพิ่น
สูงร้อย
จุ
ประมาณ38
งเพิ่นขึ้นมาจากขี้ตมด้วยล่ะ
จากขีดต้นก้อนของผมในวัดเนาะ
ครับ อยู่ในหนองจักหน่อยครับพี่น้องก็เลยบ่เห็นความสูงแม่เพิ่นปานใด ต่อไปน่าจะลูกที่3ครับในท้องตัวนี้สูงประมาณ135
ติดคิดว่าติดแล้วนี่ คิดว่าติดแล้ว
คิดว่าติด เครื่องยุบแล้วว่าสั้นห้อยเพิ่นว่ามีสิทธิ์ได้รุ่นเอาไปรุ่นเราครับพี่น้อง เปิดอยู่
30,000ครับผม
เพียง
ครับเพียงเลย
คุยได้บ่
คุยได้ครับต่อรองได้ครับ
ยังต่อได้อีกอ่ะเบอร์โทรละ
ครับผม 064
064
939
939
4713ครับผม
4713
ครับห้อยขวัญครับผม
ห้อยขวัญเนาะเจริญศิลป์
ครับผม
อ๋อฝากพี่ฝากน้องไว้ขอบใจได้ละครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
บ่แยกบ่ลูก
แยกครับแยก
เท่าไหร่ถ้าจะแยก
อัน
91 19เราก็ซื้อดิ19เราก็ซื้อดิ
อ๋อปัญหาพี่น้องมันอยากได้แต่ลูกไป
แยกอยู่
กลับมาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ
ผมจังคุยกัน
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับห้อยเพิ่นอาจจะบ่ได้คืดไว้ผมจู่โจมห้อยเพิ่น ครับคืดบ่ทัน โอ้ ผม นักกระเหนียมครับพี่น้อง เห็นสนามแล้วผมว่านักกระเหนียม <laughs> เตะอะไรก็ได้ อ่ะ ห้อยนั่นจัด คมลูกตัวแม่
ลูกแม่
ครับ หนาลื่นตื้นเลยพี่น้องตัวนี้ไหม ลูกตัวเมีย มันลูก สองคนบ่ตัวนี้
ตัววัดตัวเนี้ย
ลูกแรก แม่เพิ่นตัวนั้นบ่
แม่มันได้ท้อง
แม่กับท้อง จักเดือนครับในท้องเพิ่น
4 เดือนบ่
มัน 4 เดือน
5 เดือน
5 เดือน ประกันบ่
ประกันท้อง
ประกันท้องเนาะซื้อสองได้สาม <coughs> สมหยังมาครับในท้องเพิ่น สมโต สมโตบ่ สมโตประมาณ5 เดือน เปิดเท่าไหร่ห้อยนั้น
เปิด35รถ
35กะจังคุยเอาต่อเอาเนาะ
คุยเอา
ครับ ลูกโต แม่แล้วก็แม่สมแล้วประมาณ5 เดือนตรวจท้องแล้วประกันท้องให้ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ128ครับ เปิด35ต่อได้เอ้าเบอร์โทรครับผม
065
065
485
485
0831
0831ห้อยนัน สว่างแดนดินเนาะ ครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง
มาซื้อโง่เธอนี่นะกูละซื้อได้นี่
ว่าถือกว่า35พี่น้อง
มองเธอเลย ขาย
โอ้ยังลดได้อีกอยู่พี่น้อง
ไป เดินทางนะเดินไปเอา
โอ้โอ้โอ้ระวังครับระวัง
นี่ เอามา
ครับ มึงควายกันนะพี่น้อง ของผู้ใดนอนเนี่ย
ของ
ห้อยเตี้ยป่ะ ไหลมาไหนห้อยไหลปล่อยต่อป่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
โคมลูกตัวแม่
กะแมนผมเบิดไป50,000
50,000เนาะ
แมน
ราคาห้อง
แมน
มองห้องเด้อพี่น้อง50,000
ผมเอาพี่กันที่หรอก
ลูก ตัวแรกบ่ครับน่ะ
ลูกตัวแรก
ลูกแรก ลูกหยังก่อ
ลูกพันล้านมาเด้อ
ลูกเสียเบิ่มพันล้าน
บอลเบิ่มนี่เด้อ
ครับ <laughs> บอนเบิ่มบอนปุญญเบิ่มเด้อว่าติ <laughs> ลูกตัวแม่ครับเป็น สาวสีซ้ำแม่เหรอ แม่ทับสมไปครับตอนนี้
สมแล้วครับ
สมยังมา
สมตัวสมตัว
ได้โดนมาได้ครับ
วันที่19บ่พ่ออยู่19 พฤษภา
19 พฤษภา
แม่น
มิถุนากรกฎา สองสิเข้า3 เดือนแล้วตัวนี้
3 เดือน
2-3 เดือนแล้ว ครับ ครับ คิดว่าผ่านลูกที่สองในท้อง ทั้งนอกลูกเสียเบิ่มทั้งในสมโต ประมาณ2 เดือนกว่า สูงก็สิประมาณ130ครับพี่น้องบวกลบครับ
โอ้ อะ คุณยังไง ฮะ เอาไก่ไรมาตัวกันจะไก่เอาขึ้นไหม
อ่ะ50,000ฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
062
062
111 โอ้ย1
11
2ตัว นี่เราก็รู้
062 11
74807
74807
หอยไร่สว่าง
หอยลายสว่าง เอ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆห้อย ฝากคมลูกตัวแม่ครับ หนาตึ๊บกับท้ายเพิ่นแม่นางตัวนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม เอา บ่ว่าสนามใดครับช่วงนี้ สนามทั้ง จังหวัดสกลนครนี่ว่านคือกันเบิดครับพี่น้อง สภาพสนามกะ คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับผมมาพบมาพ้อกันได้ครับ สนามโคกระบือ นางัวครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ